อันนี้สองร้อยบาทนะคะ ร้อยเอ้ยสี่พันห้ามีต้นละห้าอันนี้อันใหญ่มากแปดสิบบาทนะคะ อย่างนี้ต้นไม่ใหญ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาทุกคนนะคะมาเดินเล่นนะคะ ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ ซึ่งวันนี้เขามีงานรวมกระบองเพชรนะคะ จากทุกทิศทั่วร้าน ทุกร้านทั่วทิศในเมืองไทยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเขาจะจัดวันที่สามกับวันที่สี่ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็เดี๋ยวดูกัน แต่ว่าเอออาจจะแบบมาทุกคนอาจจะไม่ได้มาเที่ยวเนอะแต่เดี๋ยวพยายามเก็บ contact ไว้ให้เท่าเท่าที่จะเก็บได้ถ้าสมมติว่าคนไม่ได้เยอะมากจนเกินไป และสามารถคุยกับแม่ค้าได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในงานมีอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย มาถึงแล้วนะคะ งานแท็กนี่จะมีวันที่สามที่สี่นะคะ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็อันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะมีการประกวดนะคะ นี่หอชั้นห้านะคะ เข้าไปเลย เข้าไปดูกัน นี่นะคะก็จะเป็นรายชื่อร้านนะคะ ของแต่ละร้านนะคะ ร้านแคคตัสทั้งหมดเลยนะคะ มีมาจาก นี่เยอะแยะเลย ก็จะเป็นโซนแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยเป็นโซนสีต่างๆนะคะ แล้วก็ดูว่าแบบถ้าเราแบบสนิทกับร้านไหนรู้จักกับร้านไหนก็มาดูที่นี่ได้เลยนะคะ มาถึงร้านแรกแล้วนะคะ ก็จะมีราคาแปะอยู่นะคะ อันนี้แปดพันห้า ห้าพันห้านะคะ ก็จะเป็นยิมโนนะคะ นี่นะคะ ก็มีราคากระถางด้วยนะคะ ต้นนี้ก็จะแปดสิบบาท ถ้าโซนนี้ก็คือแปดสิบบาทนะคะ อันนี้ก็คือจะสองร้อย อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีกระถางสำหรับร้านแรก นี่นะคะข้างหน้า นี่ก็จะมีริบบิ้นชาลีนะคะ อันนี้นะคะ นี่โมโมโคสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ อย่างนี้ อย่างนี้ต้นเท่าไหร่อะคะ สองร้อย อันนี้สองร้อยบาทนะคะ น้องสองร้อยหมดเลย นี่สามร้อยนะคะ ก็จะมีกระถางที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จัดให้แล้วมาแปะไว้นะคะว่าชอบแบบไหนห้าสิบบาทร้อยยี่สิบบาทนะคะ เป็นโซนไม้อวบน้ำนะคะ ราคาติดอยู่ที่กระถางเลยนะคะ นี่แปดสิบบาท อันนี้กระถางละสามสิบห้า นะคะสามกระถางร้อยนะคะ ร้านเยอะมากเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ก็มาดู มาดูกระถางฝั่งนี้ได้เลย กระถางฝั่งนี้แบบน่ารักมากนะคะ มีลายแบบน่ารักน่ารักเยอะแยะเลย ลายรถก็ได้นะคะ ถ้าแบบใครชอบลายรถนะคะ แล้วก็จะมีแบบเออลายแบบเออสัตว์นู่นนั่นนี่เนี่ยแบบเออน่ารักมากเลยปุ๊กปิ๊กนะคะ นี่อันนี้ก็น่ารัก อย่างนี้เท่าไหร่อะคะ
ร้อยยี่สิบครับ
อันนี้ร้อยยี่สิบบาทเอง เอาไหม อยากได้อ่ะ อันนี้ก็น่ารักนะ เอาไว้ใส่กระบองเพชรได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ต้นอะไรอะคะ
อันนี้ครับคารันโชครับแฟนตาสติก
อ๋อ อันนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นสีชมพูอันนี้สวยมากเลย ต้นนี้สองร้อยเก้าสิบนะคะ สีชมพูน่ารักเชียว อุ้ยอันนี้ก็สวย โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ เยอะแยะเลย อันนี้นะคะ ยิมโนต่างๆ อันนี้ห้าร้อยนะคะ อันนั้นสองร้อยบาทนะคะ มาเจอกระถางร้านน่ารักน่ารักนะคะ ชื่อร้าน Stone Story นะคะ ก็น่ารักน่ารักแบบนี้เลย นี่มี ไอ จี พี่เขานะคะ ไปตามได้ อันนี้กระดองเต่านะคะ สามพันห้า สวนคุณพี่เขาก็จะอยู่ที่บ้านแพ้วกับบางใหญ่นะคะ นี่ สองร้อยห้าสิบนะคะ ตอนนี้ อันนี้ต้นละร้อยแปดสิบ สองต้นสามร้อยนะคะ อันนี้มีดอกด้วยนะคะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าต้นใหญ่อย่างนี้ เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ต้นนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ ถ้าเป็นยิมโนหัวสีตรงนี้นะคะ เศษตัวนี้สามต้นร้อยนะคะ
ตัวนู้นละ
อันนี้นะคะ ต้นนี้ก็ต้นละร้อยนะคะ อ่า ต้นนี้สี่ร้อยบาทค่ะ อันนั้นข้างล่างต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อุ๊ย อุ๊ยสวย อันนี้สองร้อยยี่สิบบาท เอ้ย สองร้อยบาท โอ้โห ใหญ่มาก คนเยอะมากเลยนะ ฮอใหญ่มากก็คือทั้งฮอเลยจะเป็นแคคตัสหมดเลย ใหญ่มาก
ก็จะเป็นแบบอันเล็กๆแต่ก็จะเป็น
ร้านนี้นะคะ
เดือดจากแม่กราฟมาครับผม
ชื่อร้านแคคตัส
ก็แบบ
บายนัทนะคะ
ทำร้อยรอบสัก
ใครที่แบบว่าชอบยิมโนก็แวะมาดูร้านนี้ได้เลยนะคะ
สิบ
หกร้อยห้าสิบต้นเล็กๆนะคะ อันนี้พันสองก็คือมีสามสีแล้ว อย่างอันนู้นสามพันห้านะคะ อันนี้ต้นนี้ก็น่ารักนะ ต้นนี้หนึ่งพัน ห้าร้อยบาทนะคะ ท็อปยักษ์นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยบาท อันนี้เป็นโซนหัวกลมนะ ที่เราชอบนะคะ อุ้ยเต็มเลยอ่ะ ยิบยับเต็มไปหมดเลย น่ารักมากเลยค่ะ นี่อันนี้หัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ มีราคาไหม นี่อันนี้ อ่ะ อันนี้พันหก อันนี้สองพันห้านะคะ อ่า อันนี้สวยมาก นี่กระบะนี้สามร้อยบาทนะคะ แอล บี แท้ เอ้ย นี่ต้นเล็กจิ๋วๆ นี้ ยี่สิบหกต้น อันนี้คือเหมือนเหมากระบะใช่ป่ะคะ ก็คือแบบหมื่นเก้านี่คือได้ยี่สิบหกต้นเลย อ๋อ สองร้อยหกสิบต้นนะคะ อันนี้ก็คือเหมาเป็นกระบะเลยนะคะ ก็สวยๆ ใหญ่ๆ เต็มเลยนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเหมาขายแบบทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือแบบ สี่ร้อย เอ้ย สี่พันห้า สี่พันห้า ก็คือได้ทั้งหมดเลย ประกวดกระบองเพชรนะคะ อันนี้ก็คือกระบองเพชรทั้งหมดที่เขาส่งเข้าประกวดนะคะ ของแต่ละร้านนะคะ ทั้งหมดเลย อุ้ยสวยๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะ ใหญ่มาก อันนี้ก็แนวแบบว่า ไอ้นี่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Thailand Astrophytum Club นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้ อันนี้คือพันหนึ่งเหรอคะ
ใช่ครับต้นละพัน
อ๋อ ต้นละพัน อันนี้ต้นละพันนะคะ อันนี้ต้นละห้าพัน อันนี้ต้นละพัน
คณะกรรมการตัดสินแล้วนะคะ
อันนี้ต้นละสามพันห้านะคะ
ใครที่จะชมคร่าวๆนะคะว่าเอ๊ะเราเขาเขาเลือกกันยังไงอ่ารูปร่างลักษณะนะคะสีตางๆนะคะหรือว่ารอคณะกรรมการเข้ามาดูพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
สามพันห้า อันนี้สองพันห้า อันนี้สี่พันห้านะคะ อุ้ยอันนี้มีดอกไม้ด้วยสวย่มากเลย อันนี้ต้นละพันห้าค่ะ
แล้วก็ส่วนใครนะคะจะชม
อันนี้ต้นละสามร้อยห้าสิบ
นะคะชมไม้ที่ส่งเข้าประกวดวันนี้นะคะ
อันนี้ต้นละพันห้าอันนั้น สี่พันห้าร้อย
เตรียมโทรศัพท์มือถือนะคะใครเน็ตหมดนะคะสมัครเน็ตมาเลยค่ะเตรียมกดเน็ตรอเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะแจกของรางวัลให้เยอะที่สุดนะคะไหนๆก็ส่งมาสุดท้ายแล้ว
อันนี้ก็แปลก สวยดี อันนี้ก็สวยนะ สวยมากเลย ก็อันนี้ไม่ได้แตะไม่ได้แปะราคาไว้ก็คือต้องถามเอานะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบ
แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่เพิ่งเดินเข้ามาในฮอลล์ค่ะ
ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย นี่กลมๆชื่อร้านนะคะ
งานของเรานะคะจัดเกือบสุดตึกเลย เกือบทะลุลานจอดรถเลยค่ะ
ชื่อร้านนะอันนี้ร้านนี้
เพราะว่าพื้นที่เรากว้างขวางมากนะคะด้านในก็ว่าเยอะแล้วกว้างแล้วยังมีพื้นที่ด้านนอกด้วยนะคะเดินชมกันให้ครบนะคะเผื่อจะพลาดสำหรับร้านลินลินเออร้านลับนะร้านลับที่เราเดินไม่ถึงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเดินให้ครบทุกซอกทุกซอยนะคะเกือบ
นี่สวยมาก เออสวยมากเลยอ่ะ มันเหมือนสะท้อนแสงเนาะ
สี่ร้อย ร้านค้าที่เราอยู่ค่ะซื้อหนึ่งนะคะราคาพิเศษให้ด้วยหรือถ้าเกิดใครที่อยากใช้พวกอุปกรณ์เสริมนะคะพวกกระถางนะคะดินปุ๋ย
ต้นนี้เท่าไหร่คะ ต้นละห้าร้อย ต้นนี้ต้นละห้าร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือชื่อร้านชื่อร้านอะไรคะ
หรือจะเป็นพวกหินนะคะ
คาวเทียการ์เด้นไทยแลนด์คาวเทียการ์เด้นไทยแลนด์ก็คือสวนอยู่ที่ไหนอะคะ
ของตกแต่งนะคะของบำรุงต่างๆสามารถหาซื้อได้ในงานนี้เลยนะคะเรามีครบนะคะ
สระบุรีนะคะถ้าใครสนใจก็คือ add ไลน์นี้ ไปได้เลยนะคะ
ทุกอย่างที่รักเกี่ยวกับกระบองเพชรค่ะรวมอยู่ในงานนี้แล้ว
ก็จะเป็นแนวนี้นะคะ สวยมากเลยสะท้อนแสง
ใครอยากจะได้ ร้านไหนนะคะเช็คโปรโมชั่นได้เลยนะคะวันสุดท้ายแล้วค่ะวันสุดท้าย
แบบมีรากด้วย อันนี้ร้อยกว่า ตอฟ้านะคะ
และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะประกาศผลกันแล้วค่ะใครจะเป็นที่หนึ่งและต้นที่คุณส่งมาจะติด top สี่สิบหรือเปล่า
ตอฟ้าอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ โอ้ อันนี้อันใหญ่มาก สามร้อยแปดสิบบาท
นะคะแต่ถ้าเกิดก็ถือว่าสมแล้วค่ะนะคะสมศักดิ์ศรีแล้วค่ะเพราะว่าเยอะขนาดนี้และเราเป็น top ที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหต้องน่าภูมิใจขนาดไหน
อันนี้ สองพันห้าร้อย
นะคะอุตส่าห์ทนุถนอมมาเป็นปีๆนะคะ
นะคะ อีพีเหรอ?
ถ้าได้ที่หนึ่งนี่โอ้ดีใจมากๆเลยอ่านะคะต้องฝ่าฟันกันอีกหลายๆต้นเลยนะคะที่วางอยู่นี้
เป็นร้านนี้ก็จะมีต้นที่ค่อนข้างแปลกๆเยอะๆนะคะ
หลักร้อยนะคะนั่น
อันนี้ เจ็ดพัน
ปิดที่เท่าไหร่นะคะด้านหน้า
นะคะ อันนี้ หนึ่งหมื่น
กี่กี่ร้อยต้นเพราะว่าวันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่ก็อาจจะมีพื้นที่นะคะนิดนึง
อันนี้จะเป็น แนวแบบ เป็นมีแบบ
แล้วก็ ในเรื่องของการเดินทางด้วยอย่างบางท่าน
สายข้างล่างเนาะ อันนี้ห้าร้อย ก็ดูราคาตามนี้เลยนะคะ
บอกว่ามีเยอะแต่แบกมาไม่ไหวจริงๆนะคะเพราะว่าน้องไซส์ใหญ่ด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดมา
อันนี้สองร้อยอันนี้โปรโมชั่นนะคะ
หลายต้นหลายกระถางเนี่ย บางทีเดี๋ยวเดี๋ยวดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ
สิบแถมหนึ่งนะคะต้นละร้อยบาทนะคะ
ก็เลยอาจจะคัดเดอะ
อันนี้ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ในนี้ สามต้นสองร้อยบาทค่ะ อันนี้ต้นละร้อย นะคะ ก็ดูสีของเขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ราคาก็แบบ สองพันสองร้อย สี่พัน อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ชื่อร้านนะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไป ถ้าเป็นต้นเล็กหน่อยก็หลักร้อย สวัสดีค่ะแม่ค้า <laughs> ฝากร้านเลยค่ะ ร้านอยู่ไหนคะ? อ่ะหนูไม่รู้ อยู่จังหวัดอะไรคะ? ขอนแก่นมาไกลเลยนะคะ มาขอนแก่น จากขอนแก่นชื่อร้าน แบมแคคตัสนะคะ เบอร์ติดต่อมีไหมคะ? อ๋อ มีเป็นนามบัตรอันนี้นะคะ ก็นามบัตรอันนี้นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ <laughs> อ่ะเก็บ มาไกลเลย อันนี้นะคะ ขนนกนะคะ ร้อยยี่สิบบาทค่ะ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ อันนี้ร้าน คีเวลนะคะ ปกติร้านอยู่จังหวัดอะไรคะเนี่ย อยู่กรุงเทพ สิงห์บุรี โอ้ มาจากสิงห์บุรีเลย อันนี้เบอร์ เบอร์ติดต่อนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ ตามนี้นะคะ ร้านนี้ โอเค ขอบคุณค่ะ มีสีชมพูอันนี้ สามร้อยห้าสิบ นะคะ อืม อันนี้แบบว่า ดอกเยอะมากเลยค่ะ ต้นนี้เท่าไหร่อะคะพี่
อันนี้ห้าร้อยบาท
ต้นนี้ ห้าร้อย บาท มีดอกแล้ว อืม อันนี้ชื่อต้นอะไรคะ
อ่าอะไรนะคะ
ชื่อต้นอะไรคะอันนี้
ฮาเนียนาแมมมิลาเลียฮาเนียนาโอเลดี้
ค่ะ อ๋อแมมมี่ลา อืม สวยมากเลยค่ะ สวนพี่อยู่ไหนคะเนี่ย
สวนอยู่นครนายก
นครนายกมาไกลอีกเหมือนกัน <chuckles> ค่ะ สิบต้นแปดร้อยนะคะ แบบโทนสีส้มเลย มีแมสด้วย แมสเป็นกระบองเพชร <chuckles> อันนี้ทั้งกระถางอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ อืม อันนี้พี่แบบโชว์ว่าถ้าเขามีดอกเงี้ย ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ? อ๋อ อันนี้ก็คือเขาจะโชว์ให้ดูว่าถ้าสมมุติดอกออกมาเป็นแบบนี้ เพราะเราไม่สามารถยกมาให้ดูได้ หรือว่าไม่ได้ช่วงนั้นที่มันไม่ได้ออกดอกพอดีเนาะ อา ร้านเดิมนะคะ อันนี้เราถ่ายแล้วเมื่อกี้ ไม่มีป้ายนะคะ ต้นนี้ก็คือ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เอ๊ย ต้นจิ๋วๆนี้ก็น่ารักนะ เนี่ย อันนี้ สามพัน นี่ เก้าร้อย นะคะ หกร้อยห้าสิบ น่ารักมากเลย นี่ สามร้อยห้าสิบ จิ๋วๆ เฮ้ย สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้จะเป็นแบบสีดำนะคะ อันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อืม อันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สวยมากเลย สีเขา แบบจิ๋วๆก็มีนะ นี่คือต้นเล็ก ต้นเล็กทั้งหมด นี่ อันนี้ต้นละร้อย มีดอกหมดแล้วด้วย มีดอกหมดแล้วนะคะ มีต้นละ สองร้อยห้าสิบ อันนี้ต้นละ ร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ นี่ อันนี้ สามร้อย นะคะ อันนี้มีความห่อน้อง ห่อน้องด้วยน่ารักมาก
นี่เลย Astro
อืม
โชว์ใช่ไหมเนี่ย
ต้นนี้ สองหมื่นห้า
นี่
เฮ้ย อันนี้ก็ สองหมื่นห้า สุดยอดเลยอะ
อันนี้เท่าไหร่วะเนี่ย
สุดยอดเลย อืม น่ารักมาก สวัสดีค่ะ โอ้โฮ นี่มีดอกเต็มเลยนะคะ ดอกกำลังออกสวยเลย เหลือเท่านี้แล้วนะคะ รีบมาซื้อนะคะ โอ้ อันนี้ดอกสวยๆก็มี สวยมากเลย <chuckles> ร้านพี่อยู่ไหนอะคะปกติ ชื่อร้านอะไรเอ่ย อ๋อ ขายอยู่ที่จตุจักร เราเพิ่งไปจตุจักรมา อันนี้ร้านนี้นะคะ นี่ มีดอกนะคะ ขายอยู่ที่จตุจักรเห็นไหม เบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดเก้า มองไม่เห็นอะ ศูนย์แปดเก้า เก้าสามสาม หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ ร้านนี้นะคะ พี่เขาขายอยู่ที่จตุจักรนะคะ ก็ไปซื้อได้นะคะ นี่ ร้อยยี่สิบ เฮ้ย อันนี้ก็สวย นี่ดอกเขากำลังออก น่ารักมากเลย นี่ อันนี้ สองร้อยนะคะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ อันนี้ หมื่นห้าค่ะ นี่ สามพันแปด สองพันแปด ดูหน้าตาน้อง เป็นแบบนี้ นี่อันนี้ต้นละร้อยค่ะ ร้านกิ่งทองการ์เด้นนะคะ มีแบบ มีความห่อให้น่ารักน่ารัก ปกติขายหน้าร้านไหมคะ ขายหน้าร้านด้วยไหมคะ
อ๋อมีค่ะทำขายกับบ้าน
ขายอยู่กับบ้านแล้วแพ็คอย่างนี้ป่ะคะ จะ จะส่งให้ อ๋อ จะส่งให้ด้วยนะคะ เบอร์ติดต่อเบอร์อะไรคะ
เป็นเบอร์เดียวกับผมเลย
อ๋อ เบอร์เดียวกับพร้อมเพย์นะคะ เบอร์นี้ ร้านเดียวกันไหมเอ่ย อ๋อ ร้านเดียวกันนะคะ ก็มีแพ็คให้เป็นแบบนี้นะคะ น่ารักดี
เดี๋ยวก็มีจัดให้งานแต่งด้วยจัด
จัดงานแต่งด้วย ใครกำลังมีงานแต่งแล้วอยากแจกน้อง น้องกระบองเพชร น้องแคคตัสนี่ก็ติดต่อร้านนี้ได้นะคะ อันนี้เจ็ดร้อยนะคะ นี่เท่าไหร่ สองร้อย อันนี้สองร้อยบาท อันนี้เจ็ดร้อยบาทนะคะ อันนี้ห้าร้อยบาทค่ะ นั้นเลย
ได้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราแจ้ง location ก่อนค่ะพี่วุฒิขาเออนะคะเพื่อบางคนเนี่ยเขาแบบอ้าวแล้วเรายืนอยู่ที่งานงานใช่งานจัดอยู่ที่ไหนคะพี่วุฒิค่ะใช่แล้วนะคะ ก็เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ แต่ว่าให้เดินทะลุเข้ามาในส่วนฮอลล์นะคะก็จะนี่ค่ะอยู่บริเวณอ่าสักสักสักชื่อหนึ่งพอเดี๋ยวชื่อฮอลมันอยู่ข้างบนใช่อ่าโอเคนะคะ
ไล่ใบอันนี้คือ ร้านที่ส่งเข้าประกวดนะคะเป็น ประกวดกระบองเพชรนะคะ
ก็คือจะอยู่บริเวณชั้น
สวยมากเลย
ห้าสิบห้า นะคะ ถ้าเกิดใครที่เดินเข้ามาในส่วนของโซนเซ็นทรัลเนี่ย คุณจะเจอ backdrop ตรงที่เราอยู่ แล้วก็เดี๋ยวอีกครึ่งชั้นตามเราไปเลยค่ะ
อันนี้ไม้ส่งเข้าประกวดทั้งหมดเลยนะคะ จะค่อนข้างแบบ
อ่ะไปเลยค่ะ
สวยมากเลย
อ่านะคะตอนนี้เราก็ใช่ <laughs> เลียวมากนะคะ แม้กระทั่งชื่อฮอลยังไม่ได้เตรียมไว้เลย <laughs> เออนะคะ คืออันที่จริงอ่ะมันมีอยู่สองชื่อไงที่เราแจ้งไว้ก็คือจะเป็นตึก บี แต่ว่าเนี่ยค่ะแจ้งวัฒนะฮอลก็คือจะเป็นที่เดียวใช่ค่ะอ่านะคะงานเลเซนอ่าเป็นเออโอ้สีนะคะมากด้วยนะคะแล้วก็ของค่ะ
ไม้อวบน้ำนะคะ
ก็จะมี
ตรงนี้ก็สวยเลยทีเดียว
นะคะ
อันนี้ต้นละร้อยนะคะ อันนี้ซื้อสองต้นร้อยห้าสิบนะคะ ต้นละแปดสิบ ต้นนี้หกพันนะคะ หกพัน ถ้าเป็นต้นเล็กก็คือจะต้นละร้อย เฮ้ย ต้นไม้สวยมากเหมือนแบบไม่เหมือนต้นไม้จริงเลย เหมือนต้นไม้ปลอม คือมันสวยมาก อันนี้หกร้อยค่ะ จะปิดคลิปแล้วนะคะ เราเดินทั่วแล้ว เดี๋ยวปิดคลิปแล้วไปเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ